สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยมาสอนการแก้กับกระโปรงนะคะ กระโปรงของเด็กนักเรียนนะเนี่ยมันเป็นจีบรอบตัวนะคะ แบบนี้ค่ะเนี่ยหน้าหลังก็คือเป็นจีบรอบตัวนะ ทีนี้ต้องการแก้เอวออก2นิ้วค่ะ ออก2นิ้วก็คืออ้อยก็เอาออกแค่ตรงด้านหลังนะคะ เอาออกตรงด้านหลังนะ เราขยับจีบมันหน่อยนะคะ เนี่ยมันตรงนี้มันมี7จีบไง1 2 3 4 5 6 7เนี่ยออกจีบละ1กระเบียดนะเพราะว่า1กระเบียดมัน1นิ้วมันมี4กระเบียดใช่ปะก็เท่ากับว่ามันต้อง2นิ้วก็คือต้อง8กระเบียดนะเราก็ขยับมันออกละชิ้นละ1กระเบียดค่ะ เนี่ยนะเนี่ยก็จะได้ค่ะ ก็ได้เกือบ2นิ้วแล้วนะทีนี้เราก็ดูเฉลี่ยออกมาน่ะให้มันได้พอดีนะเพราะว่าข้างหน้านี่ใครถ้าใครขยันนะถ้าจะทำให้ดีเลยมันขยับออกข้างหน้าด้วยก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้แบบว่าออกนิดเดียวไงแต่ทีนี้อ้อยคิดว่ามันไม่ค่อยสำคัญมากไงเพราะว่ามันนิดเดียวเองไงเนี่ยขี้เกียจทำให้มันยืดยาวไปเนี่ยมันเลาะยากไงตรงนี้ยิ่งเวลาเขาแซกติดไปแล้วเนี่ยของเด็กเนี่ยบางทีเขาแซกติดแล้วบางทีขอบมันติดไงอ้อยก็จะเลาะแต่ด้านหลังนะคะเมื่อเลาะออกมาแล้วนะคะก็คือการที่เราจะรู้ได้ไงว่าด้านหลังแหละก็อย่างที่บอกอะอะไรที่มันเป็นกระเป๋าเนี่ยมันอยู่ด้านขวามือแล้วค่ะ นี่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าซิปเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายมือแล้วนะคะ นี่ทีนี้หลังจากนั้น เราก็ล็อกขอบมันออกมานะคะนี่ค่ะเดี๋ยวอ้อยล็อกให้ดูนะเราตกลงว่าเราล็อกด้านหลังนะตรงนี้ ด้านหลังก็คือด้านนี้ค่ะ ก็เริ่มล้อจากนี้เลยค่ะเนี่ย เพราะว่าจากข้างนี่เลยค่ะนี่ล้อออกมาเลยล็อกขอบออกก่อน เพราะว่าเราจะขยายจีบมันด้านหลังนี่ เนี่ยเห็นไหมเวลาเขาแซกออกมาแล้วเนี่ยตรงขอบตรงนี้ค่อยๆล้อค่ะ อย่าให้มันขาด ตรงนี้มันเป็นถั่วซิปใช่ป่ะเราก็ติ๊กมันไว้เดี๋ยวเราเข้ามันจะได้ตรงกัน เนี่ยนะคะ ตรงนี้ตะขอมีตะขอเราออกมาแล้วนะเนี่ยเราก็ติ๊กออกไปว่าตรงซิปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวัดออกไปตรงนี้2นิ้วเพิ่มขอบต้องเอาผ้าอื่นมาต่อนะคะก็คือ2นิ้วนะ นี่อ้อยติ๊กไว้แล้วนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเราต้องติ๊กมันไว้ก่อนเราจะได้รู้ว่า ขอบอันเดิมของมันอยู่ตรงนี้นะ เราออกมาเนี่ยตรงเนี้ย เวลาเจอที่แซกอ่ะมันจะติดกันไงค่อยๆล็อกค่ะ เราเปิดออกมาเลย นี่ก็จะได้ออกมาแล้วค่ะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเวลาเขาเลาะออกมาเนี่ยเขาก็จะเย็บติดอยู่ว่าใช่ป่ะเนี่ย เราก็ก่อนที่เราจะเลาะตรงที่เขาเย็บออกมาเนี่ยเราก็เอาชอล์กติ๊กก่อนค่ะ ชอล์กติ๊กก่อนนะเนี่ยตรงเนี้ยมุมของมันเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขยับตรงนี้ค่ะ นี่ นี่ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะคะอ่ะเราก็ลองเลาะออกมานะ นี่เราออกมาทีนี้อย่างที่บอกอะตอนแรกมันติ๊กอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราต้องการขยับโดยที่เอาสันทุบเนี่ยเอาไว้ที่เดิมนะแต่ว่าเรามาเนี่ยตรงเนี้ยมาเพิ่มตรงนี้เอาเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยตรงติ๊กเนี่ยให้มันได้ชิ้นละ1กระเบียดค่ะ นี่เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ เนี่ยก็จะได้แล้วนะมันก็จะขยายออกมาตรงนี้มันก็จะกว้างขึ้นหน่อย อ่ะชิ้นที่2ก็ทำเหมือนกันค่ะ ขยับออกมา ขยับออกมาเนี่ยอย่างเงี้ย โดยที่อย่างที่บอกอะว่าไอ้จีบข้างนอกเนี่ยเอาสันทบไว้ที่เดิมเพียงแต่เราเนี่ยขยับมัน ขยับถอยออกมา1กระเบียด1กระเบียด เนี่ยเห็นไหมที่อ้อยติ๊กไว้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยเราก็ขยับออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็ขยับออกมาถอยอย่างเงี้ยค่ะ ถอยออกมาอย่างเงี้ยนะก็พอทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอันนี้นะคะที่อ้อยเพราะว่าเขาทำ2ตัวนะเนี่ยก็จะได้ขยับออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือข้างหน้าเนี่ยมันจะใหญ่กว่าข้างหน้าเอ้ข้างหลังเนี่ยมันจะใหญ่กว่าข้างหน้านิดนึงเห็นปะเนี่ยข้างหน้ามันจะเล็กกว่าก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ากระโปรงนี่เขาใส่อีกเทอมเดี๋ยวเขาก็เลิกใส่แล้วไงเพราะว่าเด็กเขาอ้วนไงตอนเนี้ย ก็คือต้องมาขยับออกอย่างที่บอกแหละหลังจากที่เราไว้นี่แล้ว ก็ขอบตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะอ้อยก็มาต่อผ้าแล้วค่ะเนี่ยต่อผ้าออกมาแล้วก็วัดออกมาจากของเดิมเนี่ยวัดออกมา2นิ้วตามที่เราต้องการนะคะ เนี่ยเราก็ต่อผ้าออกมาแบบตรงผ้านี่ไม่ต้องต่อไม่ต้องใส่ผ้าเคมีอะไรให้ยุ่งยากหรอกค่ะก็เอาผ้าที่มันสีใกล้เคียงเนี่ยเอาแบบไม่ต้องใส่กาวนะเอาเป็นเพราะมันยื่นไปข้างในอยู่แล้วไงมันจะได้ไม่หนามากหลังจากนั้นเราก็ทำทาบมันค่ะเนี่ยลองทาบดูนะ ว่ามันได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย2นิ้วเนี่ยไอ้ที่เราเพิ่มเนี่ยมันตรงกับตรงซิปนี่พอดีนะนี่ก็ได้แล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็เย็บค่ะเย็บล็อกไว้ก่อนเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยจีบเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมแต่ว่าข้างในมันจะถูกพลิกหน่อยเห็นปะเนี่ยมันข้างในมันก็จะถูกเล็กลงเพราะว่าเราขยับมันก็ขยับนิดเดียวเองเห็นไหมเนี่ยนิดเดียวเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเย็บกดมันไว้ก่อนที่เราจะเข้าขอบนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะเพราะว่าการขยับจีบรอบตัวเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นกระโปรงนักเรียนมัธยม กระโปรงนักเรียนมัธยมอ่ะที่มันตีเกล็ดอ่ะเราก็ล็อตีเกล็ดออกมาแล้วก็ตีเกล็ดใหม่เท่านั้นเองก็ขยับวิธีใช้วิธีนี้เหมือนกันนะ ทีนี้มาดูต่อนะว่าเดี๋ยวเอาเย็บล็อกก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าขอบนะมันจะได้ไม่แตก เปิดได้ห่างเลยค่ะ นี่เย็บผ่านเข็มหมุดมาเพราะว่าเข็มหมุดมันอยู่ข้างล่างไงแล้วก็ดึงมันออกนะคะมันก็จะได้อย่างนี้นะ นี่ เราก็จะเข้าขอบเลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าขอบก็เย็บตัดตรงนี้มันให้เรียบร้อยก่อน ที่มันยื่นออกมาเนี่ย เนี่ยค่ะก็เก็บหัวมัน อย่างนี้นะคะนี่ กลับออกมาให้เป็นมุมแหลมๆทีนี้เราก็จะเข้าขอบเดิมมันนะเนี่ยก็ยัดมันเข้าไปที่เดิมเลยค่ะเพียงแต่ตรงเนี้ยมันจะนี่หน่อยลำบากหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาแซกไว้แล้วไง พอเราเลาะออกมามันก็จะไอ้นี่หน่อยก็ เขาเรียกว่าการอมขอบค่ะเข้าขอบแบบนี้นะ นี่อมเข้าไปเลย ยัดตรงเนี้ยให้มันเข้าตรงกลางเนี่ย ขอบมันก็จะงับอยู่ แล้วก็จับตรงนี้ให้มันได้2 นิ้วเหมือนเดิม จับล็อกไว้ก่อนเลย เนี่ยจับล็อกไว้อย่างเงี้ยนะ เนี่ยค่ะก็เสร็จแล้วนะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ติดตะขอเหมือนเดิมนะนี่เวลาเราติดตะขอเนี่ยมันจะมีลูกศรให้เราดูไงเนี่ยระวังอย่าติดผิดนะคะก็คือเวลาเราวางตะขอเนี่ยก็คือให้กึ่งกลางมันเห็นปะ เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3รูไงแล้วก็เอารูกลางเนี่ยให้มันตรงกับตรงซิปเลยค่ะ ให้ตรงกับตรงซิปเลยนะเนี่ย ระวังแค่ระวังเองอะลองตัดติดดูก็ได้ว่ามันถูกด้านของมันเนี่ยเพราะอย่างที่บอกอะ เนี่ยถ้าเป็นลูกศรเนี่ยเขาจะลูกศรมันจะเข้าวิ่งมาทางเนี้ยทางด้านในอะนะ ถึงจะถูกนะคะก็ติดก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะการแก้กระโปรงนักเรียนนะคะ เดี๋ยวอ้อยทำอีกตัวนะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะแบบง่ายๆค่ะให้ดูเป็นแนวทางนะคะว่าวิธีการทำมันคือประมาณนี้ค่ะมันก็ไม่ได้แตกต่างมากเห็นปะอย่างข้างหน้าก็อย่างเงี้ยข้างหลังก็คือเพิ่มมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ